ไอ้นี่ลำไยพันธุ์ใหญ่ เราดูว่ามันจะใหญ่จริงไหม
ฮะ นี่คือลำไยเหรอ
จ้า
อ้าว
ไอ้ลูกใหญ่ๆที่เม็ดเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
นี่คือลำไยพันธุ์ใหญ่นะคะ
อ่า
อันนี้เรานึกว่าที่เป็นต้นอะไรนะ ที่มันเกิดตามทุ่งไร่ปลายนาน่ะ ที่ว่ามัน
อ๋อ
มันเป็นต้นอะไรเฉยๆน่ะ
อะไร ภาษาบ้านพื้นบ้านเราเขาเรียกต้น
ต้นตะขบต้นอะไรไหม
ไม่
หรือไม่ใช่
ต้นอะไรนะ นี่แหละ ก็เคยกินนะแต่เคยลืม
ใช่ใช่ ต้นมันคล้ายกันนะ
เออเหมือนกัน
เนาะแต่อันนี้เป็นต้นลำไยนะคะ เป็นต้นลำไยพันธุ์ใหญ่เม็ดเล็กนะคะ ท่านผู้ชม เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้หลังบ้านของป้าดานะคะ คาดการณ์ว่า เขาจะใช้ระยะเวลากี่ปีคะ
ก็ยังไม่รู้นะ ตรงนี้
ลองปลูกดู แต่บางคนเขาสิบปีเขายังไม่ได้กินนะ แต่ว่าบางที่เขาว่า สองปี สามปี ห้าปีนี้คือเขาได้รับผลแล้วนะแม่
มันอยู่กับ
มันอยู่กับหนึ่งกับน้ำกับคนดูแลด้วยนะ
เออ
ว่ามันจะโตยังไงอะไรแบบไหน นี่ต้นกล้วยเห็นไหมคะ ที่เรามาตอนครั้งก่อนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่สวยงามเลยนะคะ แต่พอเรามามาปีนี้ทุกอย่างเขียวหมด แล้วก็บ้านแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะดูแห้งแล้งนะคะ แต่ว่าบ้านของป้าดานี่คือเขียวนะคะ โดยเฉพาะต้นมะม่วงตอนนี้กำลังออกดอกนะคะ อันนี้คือมะม่วงกรอบนะคะ อันนี้มะม่วงกรอบนะ อ่า มะม่วงมัน ตัวนี้จะเป็นมะม่วงมัน เสร็จแล้วต้นกลางนั้นจะเป็นมะม่วงกรอบนะคะ แล้วก็ต้นถัดไปนั้นจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ สายพันธุ์ใหญ่นะคะ แล้วข้างหลังบ้านป้าดาอีกก็จะเป็นต้นใบเตยนะคะ มีใบเตยด้วยก็จะมีพ่อค้าผู้ประกอบการแม่ค้าเนี่ยมาซื้อประจำนะคะ คุณแม่ท่านก็ตัดขายเป็นประจำเลยนะคะ ดังนั้นเราเรียกว่าการเดินสายตามปรัชญาเศรษฐกิจ อ่าพอเพียงของ อ่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็สืบสานพระปณิธานนะคะ จากพระองค์โดยในหลวงรัชกาลที่สิบ นะคะ เป็นรัชกาลปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราจึงเห็นความสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่า อ่าเศรษฐกิจโลกการเมืองจะไปอย่างไรก็ตาม แต่มนุษย์จะต้องดำรงชีวิตด้วยอาหาร และสภาพแวดล้อมที่ อ่าสะอาดปลอดภัย มนุษย์จะต้องมีอาหาร และก็จะต้องมีออกซิเจนที่ดี มีบรรยากาศที่ดีอยู่ใกล้ต้นไม้อยู่ใกล้ของเขียวทำให้มนุษย์มีความสุขผ่อนคลาย แล้วก็มีอายุที่ยืนนานได้ ดังนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้จึงมีความจำเป็นและสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตของความเป็นมนุษย์นะคะ อ่าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยทำให้คนตกงานกันแยะนะคะแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็หิวโหยกันนะคะที่เราเห็นประเทศอเมริกานะคะเรากำลังเห็นคนตกงานไม่มีที่นอนไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ว่าประเทศไทยเราแม้แต่ว่าไม่ได้เป็นประเทศแนวหน้าระดับโลกขนาดนั้นก็ตามแต่เมื่อเรายึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ย นะแล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เรามีพื้นที่ในบ้านเนี่ยถ้าจะเป็นชนบทต่างๆเนี่ยเราพยายามปลูกนะคะ ต้นไม้นะคะไม้ผลอยากจะสดชื่นแจ่มใสก็ปลูกไม้ประดับนะคะปลูกไม้ดอกนะคะแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆเราก็สามารถที่จะ เก็บไว้รับประทานได้นะคะชีวิตของเราก็จะลดต้นทุนเพิ่มรายได้ด้วยนั่นเองนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตามชีวิตป้าดานะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนเช้าค่ะ
นี่ ตอนนั้นเรามาตอนนี้ยังเล็กๆอยู่เลยนะแม่นะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะได้ผลแล้วอีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะโตเต็มที่แล้ว นะคะนี่ใบเตยนะคะใบเตย ใบเตยนะคะ
อ่ะอีกไปไป ไปทำทางนู้นตัด